สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทนะคะ เจ๊ตังพารวยนะคะ วันนี้นะคะจะพาติดตามตัวเลขแนวทางกับคุณพ่ออมรชัยนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะแอดจะไปติดตามครั้งแรกนะคะ ตอนนี้คุณพ่อเพิ่นรออยู่นะคะ อยู่หน้าศาลแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปติดตามตัวเลข ได้ยินข่าวว่าตัวเลขของเพิ่นเคยเข้าสามตัว แล้วก็เข้าสามตัวโต๊ดนะคะ แล้วก็งวดเมื่อกี้ก็เข้า จะเป็นตัวใดนั่น เดี๋ยวจะพา FC นะคะไปติดตามรับชม อันนี้เป็นงวดแรกนะคะ ที่เจ๊ตังมาติดตามนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ FC ไปกันเลยค่ะ ขนหัวลุกขนหัวลุกว่า
ขนหัวลุกเลยติเจ้า
แม่นครับ
สั่น ป้าดนะคะ
ไอ้ทำเจ้าก็
อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
ขาสูงแท้
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีครับ
ับ
คุณพ่ออมรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับผมคุณพ่ออมรเนาะ
ครับผม
นะครับ มาตาม แนวทาง ของคุณพ่ออมร
เออ
ค่ะ
นะครับ ที่มาเจอกันครั้งแรกอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับผม
ครับ
อืม เยอะ
พ่อแนวทางนี้ได้มาจาก หลวงพ่อแม่นบ่ครับ
แม้นได้มาจากไอ้วัดหัวสร้าง
ค่ะ
วัดหัวสร้าง งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้อยู่แต่มันคือว่านั่นแหละเนาะ
ไป ที่ไปที่มางวดพ่อได้มาสองงวดแม่นบ่
แม่น2งวดครับ
งวดอันแรกอันนั้นก็
งวดแรกใส่ 426
2 426
อ่า
426นี่เขาว่ากี่ตัง
426เอากับเขาตัวเนาะเขาทั้งบนทั้งล่างคน
เข้า 4224 ครับ
เออ
แล้ว
โอ้
ว่า
ครับผมแล้วก็
บาด
เขาตัวผมได้กี่ตัง
เอ้าสามตัวกับเขา
ครับ
อ๋อ426เลขมันออก
46บ่
246
อืม
ครับ
อันนั้นคืองวดแรกที่เราได้มา
โอ้งวดนั่นแม่นบ่
แม่นครับ
งวด 46งวด 46งวดพุ่น
งวดพุ่น เขาโคตร
งวด
บ่
ครับ
46
แม่นงวดเมื่อกี้นี่
ครับ
งวดที่ผ่านมานี่ก็ได้คือกัน
เข่าทั้งสาม
อ๋องวดนั่นเขาสามตัวโต๊ด
งวดนั้นเขาสามตัว
ตัวโต๊ดทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่าง
แล้ว โอ้
เข่าเบิด
งวดเมื่อกี้เด้
งวดพัน
แต่งวดว่างั้นเพิ่นให้มา314
314
แต่มันอาบ 24มันอาบออก
314
มันออก324
324
แต้มเดียว
เฮ้ยคุณแต้มเดียว
แต้มเดียวครับ
คนล้นโพเนาะ
โอ้เกือบแตกสาม
คนล้นโพ
เออก็ได้
ตัว
คนล้นโพพอมาเราคนชิงลูกหยาบหยาบ
3ตัวตรงๆก็ยังว่าโอ้ย
เอาคุณพ่อ
งวดว่างั้นก็ซื้อหลายอยู่เด้
นะ
ซื้อ3เจ้า4เจ้าเจ้าละ200คูณ200ซื้อแบบบ่ตัดเลย 314
โอ้ กาวาที่เอา
เอาตัวเดียวเลยเอา
บ่ตัดเอาตัว
กาวานี่เอาที่เดียว
ตัวๆบ่ตัด
เดียวแข็งๆ
ด้วยเลย
2 ตัวก็บ่ตัดเลย
เลยเนาะ
ว่าตัดว่า
แสดงว่าคุณพ่อนี่คันมักตัวใดเน้นตัวนั้นไปเลยบ่
แม่นครับ
นักๆไปเลยบ่
ครับ
พ่อไทบ้านเขาบ่ถือหลายประทูบ่
ก็งวดว่างั้นนี่บ่ได้ถือนำเพิ่นแต่ว่าไอ้บ้านชาวบ้านเราก็ถือหลายอยู่ของหลวงปู่เฮานี่ล่ะ
จ้ะ แสดงว่าแท้
แต่ว่าแนวทางตัวนี้มันมาจากวัดหัวสร้างเออ
ครับ อันนี้
ค่ะ
พ่อได้มาจากวัดหัวสร้างอีกเทื่อ
ครับ
อันนี้
นึงเนาะ
ได้มาจากหลวงพ่อ
ครับ
ที่เป็นอยู่วัดบ้านหัวทาง
วัดบ้านหัวสร้าง
ค่ะ
เพิ่นฝันบ่ครับ
ครับ เพิ่นก็บ่เชิงฝัน
ครับ
บ่เชิงฝันแต่ว่าเพิ่นเป็นคน มักเล่นคือกัน
โอ้
ครับ
ครับเป็นคนมักเล่นครับเพิ่นมีเส้น
มีเพิ่นมีเส้นบ่ คือมักจังซี่ก็
ครับ
วันเพิ่นนั่งเอาบ่ครับเพิ่นมาบอก
น่าสิจังใดก็บ่ฮู้เพิ่นแต่ว่าก็รู้จักกับเพิ่นสนิทกับเพิ่นมันก็ส่งมาให้เรื่อย
ครับ
ครับผม
ก็จังใดก็ขอบคุณคุณพ่อ
อมรเนาะ
อมรเนาะ ที่
ครับ
ที่เป็น
เป็นสะพานบุญให้
ครับผม
พี่น้อง FC แล้วก็มา
ครับ
บอกแนวทางต่ออีกเทื่อนึง
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ที่สำคัญนี่คือตัวเลขนี่เพิ่นบ่ได้หลายตัวบ่เพิ่นสิให้
เพิ่นให้งวดที่แล้วให้ชุดเดียวแต่ว่างวดนี้เพิ่นสิให้ล่างให้บน
งวดละ โอ้ครับ
เพิ่นให้มาให้ล่างให้บนงวดนี้
เพิ่นแยกให้เลยบอกครับ
พ่ออมรชัย
ครับ
คุณพ่ออมรชัย
เพิ่นแยกให้งวดนี้ให้ล่างให้บน
ถ้าชื่อเต็มเนาะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้ลงพิมพ์เขียนก่อนจักหน่อยก่อนที่จะได้ตัวเลข
ครับ
ครับ
งวดนี้ ปกติแล้วเพิ่นจะให้สามตัวนี่ชุดเดียว
แม่นครับ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้ล่างน้ำ
ให้ล่างนำ
โอ้ครับ
เพิ่นแยกให้บนล่างบ่ครับ
แยกให้บนล่างงวดนี้
ครับ แยกให้บนล่างนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะ
ครับ
ก็จังไดก็ขออนุญาตเจ้าของตัวเลขแนวทางเด้อนะ
ครับ
ครับ
ครับเอานำมานำเสนอเนาะ
ขออนุญาตหลวงพ่อน้ำเนาะ
ครับ
ผู้เพิ่นให้มา
หลวงปู่เพิ่นอนุญาต
ผู้เพิ่นให้พ่ออมรมาอีกเทื่อนึง
ผู้อนุญาตนั่นบ่ครับ
ครับ บอกกล่าวเพิ่นแล้วล่ะ
ครับหาได้โชคจังได๋เฮาก็จะค่อยไป
ได้โยง ครับผม
หาเพิ่น งวดนี้เพิ่นก็ให้3ตัว2ตัวแล้วบ่ครับ
งวดนี้ที่ผ่านมานี่งวดบางหันนี่เพิ่นก็ให้ไปแล้ว ที่ว่า961กับ
ว่า
9363
อันนั้นว่าต้องเดี๋ยวค่อยทีนึงอันนี้เอาของหลวงปู่นี่ก่อน
ครับ ครับหลวงปู่นี่ให้มา2ชุดชุดบนกับชุดล่าง
สองชุด บน
ปกติเพิ่นก็ให้แบบนี้บ่ครับพ่ออมร
ปกติเพิ่นสิให้ชุดเดียว
โอ้
ให้ชุดเดียวชุด3บนชุดเดียวแต่งวดนี้เพิ่นให้2ชุด
เพิ่นจะให้ด้วย
ให้ล่างน้ำ
ครับ
ครับ
ให้ล่างนำ
มาเบิ่งว่าตัวเลขที่อกถึกอกถูกใจบ่เนาะครับเนาะ
เพิ่นสิให้ล่างนำ
นะครับ
คุณพ่อไปเอามาได้จักมือแล้วครับ
เดี๋ยว ผมหาปากกาให้เกียรติตังก่อน
ให้บนให้ล่างนะคะ
ก็
เอาปากกาในด้าม
เพิ่ง
FC
นี้เนาะ
กำลังไปมานี่ครับไปได้มาสัก
ปากกาด้ามนี้ด้ามนี้
ตัวไหนตัว
โดนเติบแล้วล่ะไอ้หัวหน้ามันก็เลยโทรมาครับมื้อนี้ครับ
โอ้ภายในมือนี้บ่ครับ โอ้ใหม่ๆสดๆตัวนี้
ครับ
ที่แรกเพิ่น
ก็โทรคุยกับเพิ่นเพิ่นว่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวเพิ่น
นัดเฮาที่ 30 พุ่นเด้
ครับ
สิส่งมาให้ก็พอดีโทรไปหาเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกเลย
ครับ
บอกเลย
ครับ
สดๆนะครับ
เอา เตรียมตัวเขียนตัวเนาะ
เอาเตรียมเขียนให้เราบอกวันนี้
FC ก็เขียนไปพร้อมๆกันเด้อ
บอกซ่าๆแล้วพอเด้อเอาทีละตัวก่อนเอาตัวบนมันครับ
ครับ ข้างบนเพิ่
ครับ
บน
นบอกมาบอกว่างวดนี้มันมี8 6 5
ครับเอาเดี๋ยวเพิ่นกำลังเขียนอยู่
8 6 5
FC ก็จดไปพร้อมๆ
865
8 6 5ครับ
กันนะครับ865นะครับ จักสุดครับพ่อ
จุดเดียวของบนจุด
ชุดเดียวแ
ชุดเดียวหาง
เดียว
ข็งๆเลย
เดียว
หางเดียว
สามตัวบน
ครับ
แต่ว่าเพิ่น
865
ให้ข้างล่างมาอีกชุดหนึ่งคือ63
ล้าง
นะข้างล่าง 63 ครับ
6 3
ตัวเดียวบ่พ่อ
ก็ตัวเดียว
ฟ้าจะมาเขียนครับแท้
นี่แน่นอนสิอ่ะให้
บนล่างอย่างละเม็ด
แน่นอนน่ะเนาะ
ครับ
สามตัวบนสองตัวล่าง
ให้เลขแบบนี้เป็นตัวเลขที่น่า
ครับ
ครับนานลงทุนครับ
ตาม
อย่างละ หางแค่นั้น
ครับอย่างละ
63 ล่าง
เป็นหน้าอาจารย์ที่น่าติดตามที่ให้
หางครับ
บน
ตัวเลขหน่อย
เงิน
8
แต่ว่างวดที่ผ่านมาพิษอยู่ตัวเดียว
ผิดแต้มเดียวเพิ่นให้เพิ่นให้
พิษแต้มเดียวตัวเดียว
5
314 มันออก324
ครับ ตัวเดียวแต้มเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็จะให้ดูเต็มเด้อเนาะเอาตรงๆนะพ่อเนาะ
<laughs> ถึงบ่ได้ตรงก็ได้โตก็ยังดีหลวงพ่อ
เนาะ
<laughs>
แต่ไปทำบุญกับเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
หลวงพ่อให้มานะคะ
เพิ่นให้ตัดสองตัวอยู่บ่ครับสามตัวนี่
เพิ่นบ่ได้เน้นเพิ่นบ่ได้เน้นครับเพิ่นให้มาหางเดียวนี่แหละก็แล้วแต่คนมัก
บ่ครับ
แล้วแต่สิตัดเอา
แล้วแต่สิตัดเอา
ครับ 865 กับตัดวินวินแล้วเนาะครับเนาะ
บนหางเดียวล่างหางเดียว
ครับ
86
863แล้วก็โอ้
68 85 58
ครับ
865 แล้วก็ 63
56 65นะครับอย่าลืมตัดสองตัวนะครับเพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นกับบ่ให้
ครับ
เพิ่นให้มาแบบนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัดสองตัวนำด้วยพี่น้อง
เพื่อนท่านให้เปิดเผย แรงมีที่มาบ่ครับให้เปิดเผยวัดเพื่อนหยังบ่ หรือว่าหยัง
ยังเพิ่นบ่ได้เปิดเผยครับเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเบิ่งอีกว่างวดนี้มันสิเข้าอีกบ่คันเข้าอีกบ่เพิ่นจังสิ ให้ไปหาฮอดวัด
อ๋อ
ครับผม
ครับผมเอา
จะได้ไปร่วมทำบุญเนาะ
ตัวเลข
อย่า
ที่ได้ไป
ครับเนาะ
ลืมนะคะท่านผู้ชม
ร่วมทำบุญนำเพิ่น
ครับ
สำหรับวัน
ครับ
ตอนนี้หลวงพ่อเพิ่นสั่งยังครับเนี่ย
นี้เนาะ
ก็มีแน่เลยแหละ
ครับ
มีแน่แล้วแต่ว่าเป็น
เพื่อสายบุญเพิ่นอยากมาทำบุญนำไหมครับ
ครับผม
ตัวเลขงามเนาะ
ตัวเลขงามได้นี่
สาดเขียนลงดินก็มีนะครับเอาเขียนใส่กระดาษก็หลาย
เอาให้พ่อโ
ให้พ่อถือโชว์
หลวง
ชว์อีก
ครับ
ให้เบิ่ง
นิดหนึ่งเอานี่ครับ
นี่เด้อครับผม
เป็นตัวเลขจากพ่ออมรชัยนะคะ
เอามามือเศร้าใหม่ๆ
ได้ตัวเลขมา
เอามามื้อเช้าครับ
สดๆ
บนหางเดียวล่างหางเดียวนะคะ FC จากหลวงพ่อ
865 แล้วก็63
ตัวใดก็พี่
865กับ63
เขียนถือว่านี่
ถือ
ถูกต้องเนาะ
865
ครับผม
ถูกต้อง
ครับผมครับ
คุณพ่อ
63
ครับขอหัน
865
ให้พี่น้องโอ้ยชัน
มาทางนี้ให้ FC
65 แล้วก็
ให้
บุญธรรม
ว่าหลาย
63นะคะ
FC นะครับพ่อให้พี่น้องคนได้มีโชคมีลาภนำ
เฮงเฮงรวยๆค่ะ
ครับ
เลขว่าหลายโต
เพื่อเพิ่นโชคดีนำเนาะครับเนาะ
เพื่อเพิ่นโชคดีนำเพิ่นสิมาเฮ็ดบุญ สร้างวัดสร้างว่านำกัน
ครับ
ครับ ขอบคุณพ่ออมรชัยหลายเด้อที่ให้
คุณพ่ออมร
ครับ
แนวทางมา
ชัยนะครับไปเอามาใหม่ๆสดๆนะครับ
ครับครับ
ผู้ใดได้รับชมคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อเพื่อจะได้ไปทำบุญกับหลวงพ่อนะครับแต่เพิ่นหลวงพ่อเพิ่นยังไม่เอ่ยชื่อวัดนะครับ
ครับผมครับผม
เพิ่นแจ้งมาแบบนั้นเนาะครับเนาะ
ครับเพิ่นแจ้งมาแบบนี้
ถ้าเขางวดนี้3ตัวเพิ่นให้ไปหาทั้งวัดเลยเป็นบอกครับ
แม่นครับ
โอ้หลวงพ่อเพิ่นแจ้งมาถ้าได้3ตัว865ให้ไปฮอดวัดนะครับ
ครับ
อ่ะ
หันมาตรงๆนิดนึงค่ะเดี๋ยวแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอแคปหน้าจอค่ะ
สาธุเอาเด้อครับ
ครับผมโอเคครับผมอ่ะ
เป็นตัวเลขของคุณพ่อนะคะขอบคุณค่
ครับ
นะครับ
ครับผมสวัสดีคร
ะ
ขอบคุณคุณ
ครับ
คุณ
ับ
พ่ออมรนะครับ
พ่ออมรชัย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ